สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วิววิวเดิมค่ะ <laughs> วันนี้โมอยู่หาดพัทยานะคะ วันนี้โมมาจับปูค่ะ เมื่อคืนจับหอยระบมขาไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง มาหาปูกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะได้ปูสักกี่ตัวนะคะ ไปแล้วสองหนุ่ม สองหนุ่มนักล่า <laughs> นี่ค่ะหนึ่งตัว ตัวแรกแหกมันของโมนะคะ โอ้ยตัวนี้มีไข่ด้วย เห็นไหมคะ ตัวที่สองโอ้โหตอนนี้หนึ่งตัว <laughs> นี่ค่ะ โมเจอปูอีกเลย ไม่มีคนโมได้อีกแล้ว พี่ยักษ์หายไปไหนไม่รู้เดินเงียบเลยนะคะ น้ำขุ่นนะคะคืนนี้ มองยากมากเลย นี่หนึ่งตัวแต่น้อย หนึ่งตัว เอ้า อยากไหนฝรั่งได้กี่ตัว อืมนี่ปูของพี่ยักษ์นะคะ โอ้ได้หลายตัวเลย
Ils ont trouvé un seul bébé.
<laughs> ตัว
<laughs> They find only one.
ปาโก้ how many how many you get?
T'en as trouvé combien, Paco? Moi?
<laughs>
Zéro.
Zero. เราได้อีกแล้วหนึ่งตัว เจอแล้วก็ มันลงไปในทราย เราเจออีกแล้วค่ะนี่ หนึ่งตัว เดี๋ยวเราเห็นอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว นี่ อีกหนึ่งตัว
You want to help you?
อองส้มอองส้มอองส้ม
Eh oui, mais attends, bouge pas, bouge pas.
Ah, merde. Celui-là, il est mort, tu vois. L'autre, il s'est taillé. Ah. Ah, ils sont malins, c'est.
อันนั้นสองซิสองซิโอ
โอ้
ฝรั่งได้เยอะ
้
Hey, ฝรั่ง me number one Pattaya. Hein?
โอ้ย
ใครจับนี่เหรอ
I can teach you how to. พรุ่งนี้ไปตลาด Hein?
ไปแล้ว วิวหาดพัทยาค่ะคืนนี้คนไม่เยอะ ไหนเลยสี่ห้าคน ตัวเล็กค่ะ อืม
เก็บใจ
โอ
เก็บได้เก็บ้ได้
ตัวเบลอเลยอ่ะ
ครับผม
สวยมาก
โอ้ได้เยอะเมื่อกี้ฝรั่ง
อันนี้ปู
ฝรั่งสอง
นี่ค่ะ คือปูที่โมได้คืนนี้เนาะ เยอะอยู่นะคะ ส่วนของพี่ยักษ์มีอีกตะกร้าหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปแอบส่องของพี่ยักษ์กันว่าพี่ยักษ์จะได้เยอะหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้ของพี่ยักษ์นะคะ ได้เยอะมากเลยของพี่ยักษ์มีแต่ตัวใหญ่ๆ ส่วนอันนู้นของโม ของโมได้แต่ลูกปูตัวน้อยตัวน้อย
Appelle-les, Paco.
สองคนได้เยอะอยู่นะเนี่ย น่าจะได้กิโลกว่านะคะ สองคน
แล้วของ เพนอยู่ในถุง
I, I, I give, I give.
เนี่ย
โอ้เราโอ้ยเราให้
โอ้ thank you so much
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
อืม
ไม่เอาไปกินเหรอทำไมให้หมดไม่ได้
Ok?
เอากลับคืนไปอีกสิ
อืม
นู่นโมมีนู่นอีกอันนึง
เหรอ
อืม
โมจะเอาไปให้เพื่อนเหมือนกันไม่ได้เอาไปกิน
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ